เอาเรื่องกัน
ขออนุญาตเริ่มค่ะที่พี่วัดได้มีการไลฟ์สดบอกทางสระบุรีว่าจะต้องตรวจงานในการรับงานให้วีนามากยิ่งขึ้น
ครับ
อันนี้คือเกิดอะไรยังไงขึ้นกับพี่วัด
ก็มีคนที่เคยอยู่ในยุคของ ทาง tpn นะฮะที่เราไม่อยากทำงานด้วยนะครับเราก็บอกไปแล้วว่าต้องระมัดระวังและอีกอย่างหนึ่งองค์กรเราเติบโตมาขนาดนี้ได้สระบุรีก็เก่งนะฮะในการทำงานขนาดนี้ไม่เห็นจำเป็นที่จะต้องไปเกี่ยวข้องกับใครบางคนเลยนะฮะแต่ว่าสิ่งที่เรามาทราบกันทีหลังก็คือว่า ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องแต่เขาอยากมาเกี่ยวข้องเราก็เลยให้ระมัดระวังแล้วก็ระเบียบวินัยในการทำงานก็เป็นสิ่งสำคัญเราชอบ MGI version เราชอบMGI Blood เราไม่ชอบแบบผสมเลือดกับใครเพราะฉะนั้นนะฮะเราก็เลยต้องระมัดระวัง
อ่า
นะเพราะว่าใครที่ชอบแคปคำพูดคนมาแฉทีหลังเนี่ยผมว่าเป็นคนที่แปลกอยู่แล้ว
อ่า
นะฮะไม่ควรทำธุรกิจแบบนี้นะครับ
แต่เหมือนวันนั้นพอพี่ณวัฒน์ได้มีการไลฟ์แล้วพูดถึงประเด็นเนี้ยค่ะทางพี่อ้ำเองก็ได้มีการเข้าไปพิมพ์ข้อความแล้วก็เหมือนอธิบายให้พี่วัดรู้ไอ้นี่แล้ว
ฮะ ก็ผมไม่ได้อ่านอันนี้พูดเรื่องจริงผมไม่ได้อ่านครับแล้วก็
อ่า
ไม่คิดว่าต่างคนต่างเงียบไปเลยดีกว่า สระบุรีเขาทราบดีวีนาเขาทราบดีทุกคนเขาทราบดีว่าผมเอาหรือไม่เอาใครผมไม่ชอบอะไร
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นก็คงไม่มีใครกล้าทำ
อ่า
นะครับเพราะว่าผมไม่อยากก่อให้เกิดปัญหาความวุ่นวาย
อืม
เพราะเราเห็นความวุ่นวายที่ผ่านมาของแต่ละคนแล้วเราไม่อยากยุ่ง
อ่า
ไม่ว่าดีหรือชั่วเราไม่ได้บอกว่าเขาจะผิดหรือถูกแต่ว่าเรื่องของเรื่องก็คือว่าเราไม่อยากที่จะทำให้บรรยากาศหรือวิธีการมันดูประหลาดไป
อ่า
นะฮะ
งั้นแสดงว่าตอนแรกพี่ณวัฒน์ทางแม่มอร์ฟีนไม่ได้มาปรึกษาเรื่องการรับงานของวีนา
ไม่ได้ปรึกษาเลยผมรู้จากหน้าโซเชียล ผมรู้จากหน้าโซเชียลเพราะว่าคนนั้นเขาโพสต์ว่าเหมือนว่าเขาหางานให้อยู่ผมก็เลยตกใจว่าเอ้า
อ๋อ อ่าอ่า
คุณชี่คุณฟีนคุณหางานไม่เป็นแล้วเหรอ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่เป็นจะได้พักคุณชี่ก่อนให้พักกลับลำปางลำพูนไปเลยไม่ต้องทำฮะ
เออ เออ เออแต่นี่คือมีการตกลงกันเรียบร้อยแล้วว่าหลังจากนี้จะไม่มีการรับงานจากทาง
เขาบอกผมนะฮะเป็นหน้าที่ของเขาเขาบอกว่าไม่มีแล้วไม่มีเด็ดขาดก็ไม่มีก็ดีครับ ก็ไม่อยากให้มีครับเพราะว่าเดี๋ยวมันกลายเป็นปัญหาแล้วก็ถ้าน้องเขาเข้าไปอยู่ในดงในด้อมด้วยอ่ะมันน่าเกลียด อยากดูไหมฮะว่าในด้อมเขาเขียนว่าอะไร
โอ้ย มีหลักฐาน
อุ้ยตายแล้ว
คือว่าบอสอยู่ในด้อมแล้วนะ
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
แท็กลูก
แอคหลุมชื่ออะไรครับบอส
นะฮะ อะไรนะ
แอคหลุมบอสชื่ออะไรครับ
ไม่เคยคิดจะเข้าฮะ
อ่า
นี่นะฮะคุณดูฮะคุณดู
คุยไลฟ์สดอยู่ปะ
เนี่ยเขาเข้าไปอยู่ในเนี้ยเราเขาพิมพ์อย่างนี้ในด้อมธรรมดาเขาจะไม่คุยกันเรื่องธุรกิจไม่อะไรใดทั้งสิ้นนะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
เนี่ยนี่คือผลงานในด้อมเขานะฮะที่เขาเข้าไปคุยนะฮะ เนี่ย
อ๋อ
คือจะทำตัวเป็นแอดมิน
อ่าอ่า
อะไรใด ๆ ให้มารวมไว้ที่นี่หรืองิงอย่างเงี้ยไม่เอานะฮะเราก็เลยเห็นหมดฮะ
อ่ะบอสวันนี้ขอใหญ่อีกเรื่องหนึ่ง MUT 25 ปีของเรา
ฮะ
เราที่เรา
โอเคของเราซะของเราของเรา
ใช่ไง 25 ปี ของบอส 25 ปีมันโอ้โหเลย
รู้แล้วของเรานี่แหละถูกแล้ว
อ่ะมันเป็นยังไงบ้าง
ของบ้าจ่างแล้วกัน ยังไงบ้าง
ก็คือ 25 ปีตามที่
ก็ดีครับมีความสุขก็ไปเท่านี้ก็ดีใจตรงที่ว่าคุณลาอูรู้ว่าอยู่ที่คานเขาก็บินเครื่องบินส่วนตัวมาที่เมืองคานเลย นะแล้วก็มาเจอกันนะครับ ก็มานั่งพูดคุยกันโอ้โหนานมากตั้งแต่ประมาณสักทุ่มหนึ่งจนถึงเที่ยงคืน นะฮะนั่งตั้งแต่หัวเรือจนกลางเรือจนท้ายเรือนะฮะ เกือบจะออกทะเลกันอยู่แล้วนะ <laughs> ก็ได้คุยกันตามลำพังโดยไม่มีใคร มีออสเมลอยู่ด้วยแต่เขาให้ไปอยู่หลังครัวแล้วก็ปิดล็อกไว้ฮะก็เลยไม่ได้
เห็นมีภาพออกมาเห็นเหมือนเซ็นสัญญา
เกี่ยวข้อง อ๋อไม่เราทำงานฮะเราก็โน้ตสัญญาไม่ต้องเซ็นสัญญาผมเซ็นไม่ได้จะเซ็นก็แต่เมื่อ legal ดูแล แต่ว่ามีshort note ว่าอะไรจะเอาอะไรไม่เอา 74 ครั้งนี้ควรจะทำแบบไหนตัดเข้ารอบยังไงอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว 74ครั้งเนี้ยค่ะเป็นกรรมการเลือกหรือว่าบอสเลือกหรือว่าคุณลาอูเลือกหรือว่าใครเลือกครับบอส
คุยกัน no โดยปกติ Universe จะมีกรรมการ
ค่ะ
นะฮะแต่ผมไม่รู้ว่ากรรมการมีใครบ้าง ทางคุณลาอูก็ถามว่าทางเราจะมีกรรมการไหมอะไรเงี้ยผมก็บอกไม่เอาครับ จริงๆ ผมเป็นคนปฏิเสธ ตลกปะผมว่าผมไม่ตลกนะ เพราะผมชัดเจนผมไม่อยากเลือกและรับผิดชอบ นะฮะก็บอกว่าให้กรรมการเลือกหรือคุณก็ ห้องดำสำคัญ ห้องดำเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ที่เราจะมาสัมภาษณ์คนคนหนึ่งแล้วเลือกจากห้องดำเลยเนี่ย ทุกคนไม่มีใครตอบห้องดำไม่ดี นะฮะอยากทำไม่อยากทำเป็นคนดีไม่เป็นคนดีเป็นคนรักโลกเป็นคนรักเด็ก เป็นคนอุ้ย match สักอย่างถามอะไรก็ match ไปหมดนะฮะแต่จริง
เจอมาเยอะใช่ไหมคะ
ๆ แล้วมันไม่มีมันโบอ่ะเพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อ มันไปเชื่อ
อ่ะ
อย่าไปเชื่อ อย่าไปเชื่อนางงามเยอะ
เอ
ก็บอกเขาไป้แล้วอย่าไปเชื่อนางงามเยอะ
ย
เชื่อไปแล้วมันก็ไม่เคยได้ประโยชน์เลยสักครั้งเพราะฉะนั้นตั้งสติครั้งที่ 74 ให้ดี บอกเขาฮะ
พี่จะว่ามอง 25 ปีมันจะเป็นทิศทางไหนครับว่ามันจะ
โอ้โห คิดยากเนาะเอาเป็นว่าขอให้ผลประกอบการดีๆ
เออ
และรวยๆทุก ๆ ปี แล้วก็ผมพยายามเต็มความสามารถที่จะพยายามอยู่เคียงข้างอองค์กร Universe ถึงแม้ตำแหน่งเราจะน้อยนิด เป็นแค่ผู้อำนวยการนะฮะแต่ก็พยายามจะแก้จุดต่างๆ ที่แฟนนางงามอาจจะไม่รู้สึกว่าสบายใจไม่ชอบ
ค่ะ
เช่น ทวีปจะมีไหมนะฮะก็ได้เริ่มต้นคุยกันบ้างครับ แล้วก็queen ต่างๆ จะเป็นยังไงตัดเข้ารอบแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับในอนาคตก็คงมีการเปลี่ยนแปลงกันอีก แต่ว่าเรายังไม่อยากจะบอกว่ามันเปลี่ยนทุกอย่างภายในปีนี้ได้ เพราะว่ามันไม่ใช่ของผม มันเป็นของคนอื่นนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปครับ
ค่ะ
เนี่ยแหละเขาบอกว่าจะเชียร์
แต่ดีขึ้นแต่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเขาฟัง
เนี่ยเราก็บอกจะเชียร์จนไปจนแก่จนเฒ่าจนแบบไอ้นี่เลยถือไม้ถือเนี่ย
ก็25 ปีผมว่า25 ปียังไงเนี่ยพูดตรงๆว่า นางงามจักรวาลประเทศไทยมันก็ต้องเวียนมาถึงจนได้อะเนาะแต่ว่าจะเวียนมาอีกสักกี่คนก็รอเอาละกันนะฮะเพราะยุคนี้เป็นยุคที่ต้องมีฮะแต่ไม่ได้คาดหวังว่าต้องมงฮะ
บอสฟิตแค่ไหน
อะไรนะ
25 ปีเราฟิตแค่ไหนตั้ง
มาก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 มีความรู้สึกว่าตอนนี้สนุกแล้วก็ ลาตินก็ให้เกียรติผมค่อนข้างดีนะฮะมีเชิญไปงานอยู่อะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณทุกๆคนนะฮะที่ support ซึ่งกันและกันแล้วก็ผมก็ตั้งใจทำงานให้คุณลาอูนะ แล้วก็ไม่ต้องไปข่าวลือนะว่าคุณลาอูไม่ชอบผม ไม่ต้องเขารักผมมาก
พี่วัดค่ะกับเรื่องการใช้พิธีกรนะคะที่ก่อนหน้านี้พี่วัดมีการไลฟ์บอกว่าอาจจะเป็นจริงๆมันไม่จำเป็นต้องเป็นพิธีกรต่างประเทศก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือตอนนี้พิธีกรคนเดียวที่ยังไม่ลงตัว นะครับกำลังหาอยู่ว่าอะไรที่เหมาะสมที่สุดแต่ศิลปินน่ะลงตัวแล้วไม่บอกตอนนี้อาจจะบอกไปในสัปดาห์หน้าก่อนที่จะเปิดขายนะฮะอันนี้เสร็จแล้วแล้วก็ไปผ่านคุณลาอูก็คุยกันเนี่ยจดๆเนี่ยแหละจบแล้ว นะฮะจบคือจบฮะแล้วก็เหลือพิธีกรหรืออะไรเงี้ยแล้วก็วางแผนการทำงานให้ครั้งที่74มันดูมีอะไรมากกว่าที่เราคิดแล้วก็ collaborate กันระหว่าง MGI กับ MU จริงๆมัน collaborate กันอยู่แล้วแต่มันจะเอาให้มันแน่นยิ่งขึ้น เอาให้ดิ้นไม่หลุดเลย
พี่วัดค่ะพอจะบอกใบ้ได้ไหมคะว่าศิลปินเป็นแนวไหนสไตล์ไหนอะไรยังไง
อย่างที่บอส ลิซ่ามาแน
ไม่บอก
่
ฝ่ายชายฝ่ายชาย
โซนไหนครับ
ประเทศไหนคะ
ไม่บอกไม่บอกไม่รู้
บอสค่ะอย่างที่บอส
จะไปบอกเขาได้ยังไงเดี๋ยวให้เขาพูดก่อนใช่ไหมเดี๋ยวเขาไล่ออกจาก director นะ
อย่างที่บอสบอกว่ากำลังมีความสุขกับการทำนางงามข่าวลือมาว่าบอสเตรียมช้อนซุปป้าจริงไหมคะเพราะว่ามีรูปคู่กับแมนด้า
ครับ ไม่ก็แค่ซูปราเนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ยก็คือคุยกับอแมนด้าเขากลับเข้าบ้านใช่ไหมฮะเราก็มีความรู้สึกอ่ะก็โอเค มีอะไรให้เรารับใช้เราก็บอกให้อแมนด้าแบบโทรไปหาคุณไอ้นี่ก่อน คุณเจ้าของอ่ะบอกว่า ถ้าจะมาทำอย่างนี้กับเราแล้วเขาโอเคหรือเปล่าไอ้เราอ่ะพูดตรงๆว่าเราไม่ค่อยสนใจเวทีนี้เราต้องพูดตรงๆแต่ว่าถ้าเกิดเราจะทำเพื่อ collaborate กันอ่ะกับน้องกับอแมนด้าที่ลงทุนไปเราก็ยินดีจะช่วยเพราะอย่างน้อยน้องก็เป็นเด็กในบ้านมาก่อนอยู่กับเราตั้ง5 ปีใช่ไหมฮะเราก็เลยมาถึงจุดนี้นะแล้วเรียนเชิญด้วยนะวันที่21นี้นะฮะคุณจะได้ดูเป็นคนแรก เห็นไหม
ว่า
เดี๋ยวไปเลยเนี่ย อะไร ก็ทำส่งมาให้เขาแล้ว
อ่า
ก็เดี๋ยวเราไปดูกันวันนั้นแล้วกันค่อยสัมภาษณ์เรื่องนี้
อ่ะบอสสุดท้ายแล้วเรื่องโกโก้กับ
อ่าได้
เขา
น้ำ
มงกุฎลงแล้วนะเขา
ยัง
ยัง
เสียงเหมือนเขาลงแล้วเลย
ไม่ลง2 ทุ่มแน่นอน4 ทุ่มอ่ะโกโก้กับน้ำตรงนี้เราจะเป็นกาวใจไหมหรือเรามองตรงนี้ไงครับ
ปล่อยก็ไปเถอะครับนะฮะ
ปล่อยใครปล่อย
มันเป็นทางคู่ขนาน
ทำไมอ่ะ
ก็สมควรแล้วที่โกโก้จะต้องโดนรู้ไหมผมยังไม่รู้เลยว่าโกโก้อ่ะเขาไปช่วยงานจังหวัดอะไรนะ
โคราช
อะไรไม่ใช่
นคร
นครราชสีมาแต่เขาในนามจังหวัดอะไรสักจังหวัดมุกดาหารผมยังไม่รู้เลยเขาไม่เคยบอกอะไรผมเลยในไลน์ไม่มีอะไรเลยนะฮะไม่ว่ากันก็ปล่อยไปว่าโกโก้ตื่นก็ดีใจนะฮะแล้วตอนนี้โกโก้มาสัมภาษณ์สื่อแล้วทำให้สื่อคืนเคงก็ดีใจด้วย นะฮะก็ดูซะว่ามันเป็นตลก นะฮะมันไม่ได้เป็นสาระเท่าไหร่นักแล้วเขาทะเลาะกันไม่รู้จริงหรือเปล่าเนาะแต่ทำไปทำมาเหมือนทะเลาะจริงๆเมื่อกี้ถามน้ำบอก พี่ณวัฒน์หนูขอโทษนะหนูยังไม่ปลดบล็อกมันหรอกหนูรำคาญมันมากแล้วมันพูดถึงหนูเดี๋ยวหนูจะด่ามันให้ฉ่ำเลย
แต่ว่าไม่ได้มองว่าเป็นคอนเทนต์แล้ว
ไม่เดี๋ยวผัวเขาจะด่าด้วย เมื่อกี้นั่งอยู่ผัวสามีคุณน้ำบอกว่าเดี๋ยวฉันด่าด้วยตื่นหรือยัง2 ปีแล้ว
แสดงว่าเราไม่ต้องไป กาวจงกาวใจหรือเคลียร์ให้
ถึงเป็นกาวใจ แต่โกโก้ก็ไม่รู้สึกว่าเราเป็นกาวใจ โกโก้ไม่เคยโกรธใครจริงๆโกโก้ไม่รู้ว่าใครโกรธจริงๆบอกโกโก้ก็นึกว่าเล่าสู่กันฟังไม่ได้ใช่เป็นการตักเตือน เหมือนว่ามาทักทายโกโก้ไม่มีอะไรเลยจริงๆแม้กระทั่งคิดอะไรไม่ออกไม่เคยคิดอะไรได้เลยเธอก็
แต่โกโก้มีมงโกโก้คืออดีตผู้จัดการกอง
โหมันพลาดไปแล้ว
โกโก้ยังสดใสอยู่
ทำไมโกโก้ยังบอกว่าเคยเป็น
โกโก้เคยเป็นแต่ไม่ค่อยทำนะ จึงเป็นสาเหตุให้อิงฟ้ารวบตึงเหอะเพราะอิงฟ้านั่งส่องทุกคนก็ปล่อยโกโก้ไปแล้วกันนะฮะก็เป็นห่วงโกโก้อย่างเดียวว่าลดน้ำหนักด้วย นะฮะเป็นผู้จัดการกองก็ยังคงต้องสวยนะ หุ่นต้องดีให้เป็นแบบอย่างของทุกๆคนนะครับไป
แล้วเขาขอรถทัวร์ทำไมถึงไม่ให้รถทัวร์ครับบอส
อะไรนะ
เขาขอรถทัวร์ยูนิเวิร์สไม่ให้รถทัวร์
เพื่อ สภาพ โอ้อัตราเสี่ยงมันสูงกว่า90เสี่ยงทำไม นะฮะมันยากอะโชคดีที่มันเกิดก่อน
ค่ะ
นะฮะถ้ามันยุคหลังเนี้ยยากแล้ว ขอบคุณนะครับป้า
ขอบคุณค่ะ คำด่า